ชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็น มนุษย์สัตว์สิ่งของ รับรู้ถึงบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มาจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง มายัง ร่างกายของ มนุษย์สัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีธรรมทั้งหมด ดึงดูดบ่อเกิด ธาตุทั้งหยาบทั้งละเอียดในทุกมิติ ทำให้ธาตุมีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมทั้งหมด ชีวิตเป็นยังอยู่ คือ เจตนา การกระทำกรรม ที่ทำทั้งหมดดึงดูดบอกเกิด ให้ธาตุหยาบ ธาตุละเอียดในทุกมิติ มีชีวิตเป็นยังอยู่ ของธรรม ที่เป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด ชีวิตเป็นยังอยู่ คือเจตนาการกระทำกรรม มีเป้าหมาย เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมของธรรมแต่ละธรรม ธรรมแต่ละธรรมดึงดูดบอกเกิดธาตุทั้งหยาบ ทั้งละเอียด ทุกมิติ ให้ธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่เป็นเครื่องจักรหยาบเป็นพลังงานหยาบ ชีวิตเป็นยังอยู่ คือเจตนาการกระทำกรรม ที่ธาตุมีชีวิต เป็นยังอยู่เป็นเครื่องจักรหยาบเป็นพลังงานหยาบ เป็นไปตามการดึงดูดบ่อเกิดของธรรม ชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเกิดขึ้นจาก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธาตุ ทั้งหยาบทั้งละเอียดทุกมิติ ในร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ให้เกิดเป็นธาตุ ที่มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นเจตนาเป็นการกระทำเป็นกรรม ที่เป็นเครื่องจักรหยาบเป็นพลังงานหยาบ เจตนาการกระทำกรรม เป็นทานศีลสมาธิเป็นศีลห้า ให้ธาตุ ที่เป็นร่างกายของ มนุษย์ สัตว์สิ่งของเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เดินทาง ไปตามส่วนต่างๆของธาตุ รวบรวมรักษาธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นความรักบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นบารมีทั้ง30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รวมอยู่ในแต่ละหน่วยของธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แต่ละหน่วยของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นบารมีทั้ง30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ ในแต่ละหน่วยของธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ปรับปรุงตัว เพื่อให้ดำรงอยู่ เป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรับปรุงไปตามธรรมทั้งหมด ที่มาจากทุกนิพพาน ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหา ธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ ที่มาจากทุกนิพพาน ศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยของธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของ ธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมดเกิดเป็นธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นเจตนา การกระทำเป็นกรรม เพื่อให้ร่างกาย ของ มนุษย์ สัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง ไหลเวียน เพื่อดึงดูดบอกเกิดธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ ให้เกิด มีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นไปตามชีวิตเป็นยังอยู่ ของเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็น เจตนา การกระทำกรรม ที่มีเป้าหมายเพื่อการสร้างที่สุด แห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตน อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านนำให้ เราทุกท่าน ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ถึงธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เดินทางมาจาก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางมาตาม ศูนย์กลางแกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตา ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ประจำพื้นที่ในทุกจักรวาล ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มายังตำแหน่ง ร่างกายของ ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มายังตำแหน่งร่างกายของ มนุษย์ สัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ มายังร่างกายของซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ทั้งหมดเป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบมีวิญญาณธาตุ และแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ในจักรวาลมนุษย์ เป็นตำแหน่งที่มีธาตุ หยาบธาตุละเอียด ที่เป็นธาตุที่หยาบที่สุด ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีธาตุหยาบธาตุละเอียด ในทุกมิติ หยาบกว่าธาตุหยาบธาตุละเอียดในจักรวาลเทวดา จักรวาลมนุษย์ มีส่วนของโลกมนุษย์ มีนรกที่อยู่ต่ำกว่า โลกมนุษย์ มีโลกัน ที่ต่ำกว่า นรก ส่วนของโลกมนุษย์นรก โลกัน อยู่ในจักรวาลมนุษย์ จักรวาลมนุษย์ เป็นจักรวาลที่มีธาตุละเอียดธาตุหยาบในทุกมิติ ที่เป็นธาตุที่หยาบที่สุด ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งหยาบ ของ นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งที่ละเอียดที่สุด ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลาง อู่มหาสมุทรบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อู่มหาสมุทรบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นดวงกลมเป็นทรงกลม ที่ ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็น กระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็น ดวงกลมเป็นทรงกลม เป็นอู่มหาสมุทรบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลาง จักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรม พระต้นธาตุต้นธรรม คือพระบรมพุทธเจ้า อู่มหาสมุทร บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลางกายฐานที่7ของร่างกาย พระต้นธาตุต้นธรรม พระต้นธาตุต้นธรรม คือพระบรมพุทธเจ้า จักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรม คือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า ร่างกายของพระ ต้นธาตุต้นธรรม พระองค์แรกที่ถูกสร้าง เลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ด้วย ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ร่างกายพระต้นธาตุต้นธรรมพระองค์แรก เป็นร่างกาย ของพระต้นธาตุต้นธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ร่างกายพระต้นธาตุต้นธรรมพระองค์ที่สอง เป็นร่างกาย พระต้นธาตุต้นธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ร่างกายพระต้นธาตุต้นธรรมพระองค์ที่สาม พระองค์ต่อต่อมา เป็นร่างกาย ของพระต้นธาตุต้นธรรม คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง เป็นร่างกายพระต้นธาตุต้นธรรม ของ มนุษย์สัตว์ทั้งหมด ร่างกายพระต้นธาตุต้นธรรม แต่ละพระองค์ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ที่ศีรษะ มีจอมกระหม่อม เกศ ของ ศีรษะ พระต้นธาตุต้นธรรมเป็นจอมกระหม่อม ร่างกายพระต้นธาตุต้นธรรมเป็นลักษณะมหาบุรุษมีขนาดร่างกาย เท่ากับขนาดของ จักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรม ร่างกายของพระต้นธาตุต้นธรรมแต่ละพระองค์ มีขนาด ใหญ่เท่ากับ จักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรมธาตุ ที่เป็นร่างกายของ พระ ต้นธาตุต้นธรรมแต่ละพระองค์ มีความละเอียดของธาตุ ไม่เท่ากัน ธาตุ ละเอียด ที่ไม่เท่ากัน อยู่ซ้อนมิติ ซึ่งกันและกันได้ เป็นมิติ ของธาตุ ที่มีความละเอียด ไม่เท่ากัน ร่างกายของพระต้นธาตุต้นธรรม พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นพระต้นธาตุต้นธรรมพระองค์ แรก พระองค์ที่หนึ่ง ที่เกิดขึ้น เป็นพระองค์แรกเป็นพระองค์ที่หนึ่ง มีธาตุ ที่เป็นร่างกาย ของพระต้นธาตุต้นธรรม ละเอียดที่สุด ร่างกายพระต้นธาตุต้นธรรม พระองค์ที่สองเป็นร่างกายพระต้นธาตุต้นธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย มีธาตุ ที่หยาบกว่า ร่างกายพระต้นธาตุต้นธรรม ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ร่างกายของพระต้นธาตุต้นธรรม ที่เกิดขึ้นต่อๆกันมา มีธาตุ ที่มีความละเอียด ไม่เท่ากัน ทุกพระองค์ มีขนาด เท่ากับจักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรม พระต้นธาตุต้นธรรมเป็นลักษณะมหาบุรุษ นั่งขัดสมาธิลืมตา ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย นิ้วชี้มือขวา จะหลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางอยู่บน หน้าตัก นั่งอยู่บนแผ่นชาน ใสสว่าง นั่งอยู่ในดวงธรรม ใสสว่าง ดวงธรรม มีขนาด เท่ากับจักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรม ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ของกายพระต้นธาตุต้นธรรม ทุกพระองค์ เป็นตำแหน่ง ศูนย์กลาง อู่มหาสมุทรบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อู่มหาสมุทรบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทรงกลมเป็นดวงกลม อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่7ของกาย พระ ต้นธาตุต้นธรรม พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้ เราให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ ถึง ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มาจาก ศูนย์กลางอู่มหาสมุทรบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางมายังร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรมีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นเจตนาการกระทำเป็นกรรม ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30